สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะว่าพี่น้องไป หาอีหลาก่อน
นมัสการค่ะพี่เอก
โอ้ยนมัสการพนะ เจริญพร
เอาบอกคือวางสัน
มาแล้ว โอ้
เมียนบอก
ย ผีเสื้อเหรอ เราจะไปดู อุ๋งอิ๋งขึ้นลิฟต์กันดีกว่านะครับ ผู้อื่นเห็นจากเธอโมโหแล้วแต่ว่าเอกเห็นครั้งแรก ขึ้นไปแล้ว เฮ้ย <laughs> โอ้ยตื่นน้ำ
มันต้องยืนให้ขาเท่าไหร่ ขากับไหล่กว้างเท่ากัน แล้วก็กิ้งขาได้ แม่เพิ่นกดให้เจ้าล่ะว่าเป็นหยัง
สู้เขา
แพงเด้อค่ะเด้อ ผู้ขาหลอดเพชรบานแพงเอาขอเสียงคนที่ถึงเลขงวดสิมานะ
ไม่แบบ ไม่ต้องตกใจแบบมันเด้งแค่เทื่อแรก
ถึงสามตัวพ่อหกตัวรถเมล์มาเธอขอเสียงเมียน้อยเพชร
พอเราเหยียบใช่ไหมมันก็จะไหลปกติ มันจะเด้งแค่ตอนที่เราเหยียบ มันจะเด้งแค่ตอนเขาเหยียบซื่อ
หลายพวก ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงมือนี้ครับหลังจากเปิดฤดูกาลไปเมื่อคืนนี้ก็ติดผลอยู่บางที่ขอบคุณพี่น้องบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับมือพอกันอยู่นวนครนะครับไปพอกันวันหยุดวันเสาร์ครับมืออยู่ปั๊มปตทขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับทีมงาน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ทำได้
ช่วยพาม่วนเจหลียังการันตีความม่วนขอบคุณพี่น้องบ้านแพงมุปป่านั่นเด้อ พี่น้องโอ้ยเราไปเช็คพี่น้องลูกหลายเนาะ สุดยอดนะครับพี่น้องบ้านแพงคนสารคามอยู่สาย คนขอนแก่นมาว่าคนขอนแก่น อุดรมีบ่อยู่นี่อุดร อุบลเนี่ย สุรินทร์ อุบลราชธานี หนองคาย หนองบัวลำพู ขอเสียงคนอีสานผู้ช่วยไปนานเนี่ย ส่งให้กับการแสดงชุดต่อไปครับ
แต่ว่ามันมีวิธีอ่านอยู่ดอก
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
สู้ๆหนูทำได้
คนเอิ้นน้องว่านางไอ
มันสีเด้งแค่เธอแรกที่เหยียบ แล้วก็เหยียบแช่ไว้
อายก็ได้ฉายาผาแดง
ไปแล้วพี่น้องไปแล
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
้ว
เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย
โอ้ย อย่าสั่นเด้ออีหล่า
หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ แต่แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ศิลปินคนนี้จากจังหวัดศรีสะเกษ จากศิลาแก้วสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 23 ล้านวิวหอบฝันมาลำทางจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
พุ่นขึ้นสูงคักเด้อ บ่แม่นแต่น้องเด้พี่น้อง มันตื่นซุคนคือจั่งยามเอกขึ้นเอกก็ตื่นคือกัน เพราะว่าเราขึ้นไปสูงนะครับ มันสิเป็นจังหวะกระตุกยามเราเหยียบเทื่อแรกมันสิกระตุกเฮ็ดให้ตื่น แต่ถ้าเราเหยียบแช่ขึ้นไปมันก็จะ smooth จังหวะปกติ แล้วน้องก็จะตกใจ ขนาดเอกก็ยังตกใจกดขึ้นสูงแฮงกับต้นน้ำมื้อนั้นก็ยังพากันย้านเลย เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ